สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมหัดเป็นไก่นะครับ วันนี้เนี่ยเราไม่ได้มาเล่นอะไรแต่อย่างใดนะครับ เราจะมาสุ่มบัตรแดงนะครับโอ้โหเรียกได้ว่า โดนไปแบบหนักๆเฮ้ยอันนี้มันแย่งซีน นี่เราจะมาสุ่ม6ใบนะครับ จะมาดูกันว่าวันนี้เนี่ยเราจะได้ก่อนการันตีหรือเปล่านะครับ คือยังไงมันก็ได้การันตีอยู่แล้วนะ ก็ เราจะมาดูกันว่าวันนี้เราจะดวงดีบ้างหรือเปล่านะครับปกติเวลาผมสุ่มบัตรแดงเนี่ยก็จะได้ใบสุดท้ายตลอดนะครับ คือแบบโอ้โหไม่เคยจะดวงดีกับเขาบ้างนะครับ อย่างน้อยคือถ้าออกตัวแรกมันก็ประหยัดเศษได้นะครับ เพราะว่าตัวสุดท้ายการันตีมันก็ได้200เศษไง โอเค ผมก็สุ่มตอนช่วงที่เหลือครึ่งชั่วโมงเซิร์ฟกำลังจะปิดอัปเดตนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าแบบคลิปตัดไปเนี่ย ต้องขออภัยเลยนะครับ แต่ผมว่าไม่ตัดหรอก เพราะว่าไม่น่าจะสุ่มเกินครึ่งชั่วโมงนะครับ โอเค วันนี้ผมจะมาสุ่มคิซารุเนี่ยผมเคยสุ่มกับเพชรไปแล้วนะครับ ตอนนี้ก็มีอยู่100เศษนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะใช้เศษน้อยลงนะครับ ถ้าเราปลดตัวละครได้นะครับ โอเค มาเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรารับการ์ดมาเลยละกันนะครับ โอเค มา ก่อนที่เราจะสุ่มเนี่ย ใครที่อยากสุ่มคิซารุแต่ไม่อยากใช้บัตรแดงเหมือนผมแล้วอยากหา ID ดองเพชรมาสุ่มก็อย่าลืมไปใช้บริการกับ zombie rush ละกันนะครับผมก็มี ID ดองเพชรบริการทุกคนนะครับ จะได้ไม่ต้องเจ็บตัวหนักเท่าผมนะครับผม โอเค มา ใบแรกครับ มันการันตีตัวละคร legend 1ตัวนะครับ ตัวสุดท้ายนะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าออกก่อนก็คือโชคดีไปนะครับ ออกก่อนตัวนึงอ่ะคือเราจะได้มากกว่า1ตัวไง4ดาวนะครับ คือผมไม่คาดหวัง ผมขอแค่แบบ ตัวเดียวก็ยังอุ้ย อุ้ย4ดาว4ตัวเลยอ่ะ รวมตัวสุดท้ายสายหมัดข้ามได้กาลูกาล่าตัวนี้เก่งนะครับ ตอนนี้กลับมาเล่นได้ ผมเห็นคนเล่นกันเยอะอยู่ สายโล่ข้ามไม่ได้ฟึบไข่นามิโอ้ตัวสมัยพระเจ้าเห่านะครับ <coughs> แล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็นคิซารุดิ วิ่งนิจิหน่อย ผมขี้เกียจอัพเศษนะครับ ไม่ใช่โกลเด้นวีค น่าจะเหลือแค่ตัวสุดท้ายนะครับ ตัวสุดท้าย ลุงแสง หมัด ชึบ ใครวะ ชิริวโอเคชิริวหมัดเขียวโอเคครับ คือถ้าได้ตัว legend แล้วแบบตัว legend ใหม่ๆแล้วไม่ซ้ำกับที่ผมมีเวล100ผมโอเคหมดเลยนะ เพราะว่าอย่างน้อยมันก็เอาไปอัพเวล100ได้นะครับชิริว93แล้วนะครับ กาลู85แต่ว่าผมว่าเราลืมอะไรอย่างหนึ่งเราลืมเสริมสิริมงคลครับ คิซารุเนี่ย โอ้ไม่ได้เลยเดี๋ยวเปลี่ยนนอนครับ ลูฟี่เนี่ยต้องเอาออกครับไม่ได้เราจะเอาตัวที่มันมากำจัดไม่ได้ครับเราต้องเอาตัวละครที่เป็นเพื่อนของมันเซนโท นี่ PX5 เราไม่มีคูมะอ๋อมีเรามีคูมะครับ คูมะ defense โลน้ำเงิน เขาเรียกว่ามันคือสูตรครับเข้าใจไหม นี่สูตรเราก็จะเว้นตรงกลางไม่ใช่เว้นตรงกลางเว้นไว้ตัวหนึ่งนะครับ ให้คิซารุ ตัวนี้เราก็จะเปลี่ยนเป็น นี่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 สูตรครับ โอมจงมา ฮะ นี่ครับ มันคือสูตรครับ มาเรามาต่อกันเลยครับ อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่นี่นี่นี่ rate ผมลืมดู rate 0.2 นะครับ ยากว่ะ <laughs> ยากว่ะโอเคมารอบสองโอ้โหกล่องดำ คือพอเห็นกล่องดำแล้วใจแป้วนะครับคือผมอย่างน้อยอยากให้มากกว่า1ตัวนะครับโอเคมากกว่า1ตัวก็โอเคครับนิจิมาหน่อยไม่ใช่ คิด นิจิ ผมอยากได้นิจิครับ คิซารุปะเนี่ย ฮันแน่ไม่ใช่เอ็ดฮอกนะครับน่าจะหมดปะเนี่ยเหลือใบสุดท้ายนะครับ ผมอยากได้นิจิกับ ซันจิเดวี่แบ็กไฟนะครับอยากให้มัน100ผมไม่อยากใช้เศษนะครับ โล โอ้โหมันซ้ำ มันออกตัวซ้ำได้ไงวะเนี่ย ตัวมีเป็นร้อยนะครับในตู้มันได้ตัวซ้ำ เฮ้ย เลข5ครับ แล้วก็5ฟูจิโทระผมก็อยากได้นะเพราะว่าตัวมันเท่ครับผมชอบเล่นตัวเท่ๆนะ แล้วมันเป็นสายวิ่งด้วยไง3-2ธงกลุ่มเนี่ยจบเลยผมบอกเลยธงกลุ่มเนี่ยได้ลุ้น ไม่ใช่นะครับ เฮ้ย เอาดี <laughs> เอาดี โอ้โหนิกะ ใบที่3นะครับผม คิซารุ แล้วผมจะเติมไป6ใบเพื่ออะไรวะในเมื่อมันออกใบที่3นะครับ ปัดโทปัดโทเอ้ยปัดโทได้เลยนะครับ โอ้โห เรียกได้ว่าแจ่มแมวครับ อีกตัวดิโอเด้งโอเค โอ้โห โอ้โห เขาเรียกว่า ดวงเรายังมีนะครับเราเหลือกี่ใบเหลืออีก3เหลืออีก4เอ้ย3โอ้โหเราเปิดไปแค่3นะครับ เอาเรื่องเอาเรื่อง โอเค อีกตัวได้ไหม <laughs> อีกตัวได้ไหมผมจะได้ไม่ต้องยัดเศษ80นะครับ <coughs> มา อีกใบเอ้ยอีก3ใบ โอเคผมคอมพลีทละไม่โดนการันตีนะครับคือผมขอแค่นี้แหละเวลาเปิดบัตรแดงไม่จำเป็นต้องแบบ เปิดเพชรก็ได้แต่ถ้าแบบออกก่อนการันตีอะไรแบบเนี้ยผมโอเคนะครับผมโอเคผมโอเค ตัวที่เราอยากได้ตอนนี้คือซันจิกับนิจิครับ โอ้โหเลลี่ตัวสมัยไหนวะเนี่ย โอเค อันนี้เปิดรีบๆเลยครับ เพราะว่าโอ้โหเราสบายใจแล้วครับ นี่ ช่องชินชินอะไรสักอย่างดูไว้นะครับ นี่บัตรแดงเขาเปิดแบบนี้ <laughs> โอ้ แต่ค่าเสียหายมันก็เท่ากันอยู่ดีนะครับ ไม่ต้องไปพูดอย่างอื่นเลยครับ ยังไงเราก็เติมมา6ใบแล้วเนาะ ทำไงได้ เราก็คิดว่ามันจะไม่ได้ก่อนนะครับ ได้ก่อนซะงั้นแต่ว่าช่วงเปิดบัตรแดงเนี่ย ผมมีได้ก่อนการันตี2รอบแล้วนะ ก่อนที่จะมาถึงคิซารุก็คือลูฟี่นิกะนะครับ ผมได้ตั้งแต่ใบแรกเลย แต่ว่าผมไม่ได้อัดคลิป แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นโซโลนะครับ ที่มันขาย299ผมก็ได้ตั้งแต่ใบแรกนะครับ แล้วก็มาตัวนี้ผมก็ได้ใบที่3นะครับ หรือผมมีดวงกับบัตรแดงวะเนี่ย ไม่ค่อยชอบเลยนะครับ มีดวงกับบัตรแดงเพราะว่า เราต้องเสียเงินนะครับ สายมัดคิซารุไปอีกตัวหนึ่งไป ปั๊บเป้าไม่ใช่ นิจิ โอเคพี่เคได้ครับทำ7เทพโอเคเดี๋ยวเราเหลือใบสุดท้ายนะ ไงล่ะ ไงล่ะ ดวงยังดีนะครับคิซารุอีกตัวไปให้คนดูว้าวหน่อยอุ้ยอันเบอร์ โซออนโซออนอันเบอร์ผมไม่ร้อยได้ไงวะเนี่ยผมนึกว่าอันเบอร์ผมร้อยไปแล้ว84เองนะครับ โอเคต่อครับ ใบสุดท้าย2 3 4 5คิซารุ อีกตัวหนึ่ง ขอร้องผมจะได้ประหยัดเศษนะครับ ตอนแรกไม่ขอตอนนี้ขอแล้ว ไหนๆมันก็มาแล้วไงเข้าใจปะ ลูฟี่ ฮั่นแน่ ธงทอง มาหน่อย ตัวมันอาจจะออกตัวสุดท้ายก็ได้เข้าใจไหมก่อนจบ สายโล่ <coughs> ผมยังไม่มียงจีเลยอยากได้เหมือนกัน แต่ว่าได้มาก็เล่นไม่ได้แล้วเจอคิซารุนะครับ น่าจะหมดแล้วนะครับโอเคเราไม่น่าจะได้ละ โล ชูก้า นิจิมันมาหน่อยดิซันจิก็ได้ อุ้ย เฮ้ยเอาว่าคลิปนี้ได้ที่อยากได้หมดเลยนะครับ นิจิตัวไปโอ้โหโอเคผมพอละผมพอใจละวันนี้โอเคซันจิผม96เลยนะครับ เอาดีเอาดีให้มันจบกันที่บัตรแดงนะครับ เอาว่ะเป็นการเปิดบัตรแดงที่คอมพิวต์นะครับมา เรามาเปิดอีกตัวหนึ่งนะครับจริงๆเราเห็นนิกะไปแล้วเนาะอันนี้ก็อาจจะไม่ได้เห็นนะครับเพราะนิกะมันน่าจะมาแค่ตัวแรกป่ะผมไม่ชัวร์นะครับ เห็นอีกรอบก็ดีนะ ธงกลุ่มก็ได้อยากเห็นธงกลุ่มนะครับ แต่ว่านี่เป็นครั้งแรกใน ID ผมเลยนะครับ ที่ผมได้ลูฟี่นิกะมาโผล่ใน ID นะครับ ปกติไม่เคยได้เลยนะครับ โอเค สเน็กแมนฟรึบ สวย ก็ จบกันที่เวล 75 นะครับ ผมน่าจะเสียเศษไป100ก็ไม่แย่นะครับ เพราะว่า ก็ประหยัดได้ไป 300 เศษเลยนะครับ โอเค ก็คิซารุ ก็ได้มา เป็นที่ครอบครองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เลเวล 80 ไป โอเค วันนี้อารมณ์ดีนะครับเป็นการเปิด <coughs> บัตรแดงที่ผมอารมณ์ดี เพราะว่า ตัวผมปกติเนี่ยเวลาเปิดบัตรแดง ส่วนใหญ่นะจะการันตี มันก็มีบ้างที่ไม่การันตี แต่ส่วนใหญ่มันก็การันตีนะครับ นี่ เฟี้ยวๆเลยนะครับ คิซารุบัตรแดงใบที่ 3 นะครับ โอเค ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่องของผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปหน้าจะเป็นตัวอะไรก็อย่าลืมกดติดตามให้กับช่องใหม่ด้วยนะครับผม โอเค สำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ